สวัสดีค่ะ
รัสเซียเนี่ยก็คือเขาจะประกอบตัวหนังที่ต่อตอนแรกมีมีแฟนคลับที่นี่ก็แบบเหมือนกับว่าบอกว่าเออถ่ายวิดีโอให้แฟนคลับรัสเซียหน่อย
ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะมีขนมกระดาษนะคะ เป็นขนมกระดาษ Hello Kitty ทั้งสองอัน
แฟนคลับ ไทยกับรัสเซียมาคุยกับเรา
หลังจากที่ดูดูไปตรงนี้นะคะ ก็ <laughs> เนี่ย ไอ้สองเนี้ย
ฮอตมากค่ะ ดังไกลไปหลายประเทศทั่วโลกแต่สิ่งที่ฮอตไม่แพ้กันคือข่าวคราวช่วงหน้าไม้บอกว่าจะตอบทุกคำถามสักครู่เดียว
เหมือนกันนั่นแหละเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะเลือกกินอันใดอันหนึ่งก่อนนะคะเราจะมากินเจ้านี่ก่อน เพราะว่ามันก็เหมือนกันแหละ เราก็กินอะไรก่อนก็ได้อะเออเนาะ เราจะมากินเจ้าตัวนี้กันก่อนค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเก็บไว้ค่ะ ขอตัวไปเก็บไว้ในตู้เย็นก่อนนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่ได้ไปเก็บเรียบร้อยค่ะ เราก็จะเอาอุปกรณ์เสริมมา ซึ่งใครๆก็รู้ค่ะว่าขนมกระดาษมันจืดนะคะ ซึ่งเราก็ได้ลงคลิปขนมกระดาษแล้วนะคะ ในชื่อว่า หก มีนาคม สองพันสิบหก เพราะว่าลืมตั้งชื่อคลิปค่ะ โอเคค่ะ เราจะใช้เป็นนี่เลย เป็นแยมนะคะ มันไม่ใช่แยมอ่ะ มันเป็นแบบ ดูโอช็อกโกแลต hazelnut spread อะไรก็ไม่รู้ค่ะอ่านเอานะคะตรงนี้ นี่ค่ะเป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนะคะ เคยกินแล้วค่ะ ถ้าสองอันนี้มารวมกันแบบ อันนี้มันจะแบบรสชาติเหมือน white chocolate ค่ะ แล้วก็ dark chocolate นิดๆนะคะ โอเคค่ะ มีดค่ะ แล้วก็มีขนมกระดาษนั่นเอง อันนี้ไม่มีออย ออย ออยแกะออกแล้วนะคะ เราแกะออกก็โอ๊ย เราแกะออยออกนะคะ มันจะเป็นแบบสติ๊กเกอร์ใช่ไหม เราก็แกะออก หรือแกะไม่ได้ หรือว่าไม่รู้ค่ะ มีคนให้มานะคะ ไม่แน่ใจว่ามีออยไหม นี่ราคาทั้งหมด อันนี้เก้าสิบห้านะคะ เก้าสิบห้าบาท เก้าสิบห้า แต่บางที่อาจจะขายเป็นร้อยสองร้อยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ซื้อจากไหน ซื้อจากที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีคนซื้อมาฝากให้นะคะ คือ คือเราจะฉีกอย่างนั้นอะเพราะมันจะได้สวยๆใสๆอะ นี่จะฉีกแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง เอ้ยแกะ แกะอย่างนี้ไม่ได้ เพิ่งกิน เค เอฟ ซี เสร็จเลย ซื้อมากินอยู่บ้าน <coughs> ฉีกด้านนี้ไม่ได้ฉีกด้านนี้ก็ได้ ไม่อยากเอากรรไกรตัดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่สวย โอเค ยอมแล้วค่ะ กรรไกร กรรไกร อ่ะกรรไกรหายอ่ะ เฮ้ย กรรไกรหายจริงดิ เดี๋ยว กรรไกรอยู่โต๊ะหายอ่ะ อ่ะ กรรไกรหายแล้วเว้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราฉีกด้วยมือได้ เรานี่เป็นคนดื้อจังเลย ทำไมเราไม่ฉีกตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะแบบ เราจะ อ่า แกะได้แล้ว หน้าชิคกี้ขาดเลย แต่ว่า กินเหมือนป๊อกกี้สตรอเบอรี่ค่ะ ค่ะ นี่จะประมาณนี้ นะคะ ก็นิดเดียว
ทำหน้าตาเจ้าเล่ห์ จะทำอะไรอีกอะ
แป๊บนึงนะคะ
หาความยุติธรรม
เราจะเอากรรไกรตัดดีกว่า ขาดนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะตรงถุงนะคะ ขาดนิดหน่อย โอเค เราจะกินแล้วนะคะ มีสีชมพูกับสีขาวค่ะ สีชมพูกลิ่นเหมือน ป๊อกกี้สตรอเบอรี่นะคะ นี่เห็นหรือเปล่าแป๊บนึงนะคะ ขอไปเปิดไฟก่อนทำไมไม่ทำอะไรให้เสร็จเลยนะ เออในกล้องดูแบบไหนอ่ะเดี๋ยวดูก่อน ในกล้องดู ขาวๆนิดนึงใช่ไหม เดี๋ยว เรากินเอาสตรอเบอรี่ เอาละค่ะ เราก็ ไปเปิดไฟเรียบร้อยค่ะ เราก็ทาเจ้านี่นะคะ
โอ้ยร้องเพลงจงเพลงจีน
นี่
อย่างที่บอกไปเมื่อเบรกที่แล้วนะว่าเห็นผลงานที่จีนเยอะขนาดนี้แต่ว่าจริงๆเนี่ยคือเพิ่งเริ่มทำงานจริงจังไม่แค่หกเดือนทำไมเป็นทำงานเยอะ
เทนี้ ทานี่ค่ะช็อกโกแลตกันนะคะ เราทาช็อกโกแลต ค่ะลงบนขนมกระดาษนะคะแต่
ขนาดนี้
เกินหกเดือน
ลืมอัดไว้หรืออัดไว้ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อันนี้คือที่ on ไปเนี่ยก็มีแค่ สาม
โอเคกัดเลย
แต่ว่าที่ถ่ายไปแล้วยังไม่ on ก็มีอีกอีกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม
งานแสดงแน่นเอียดขนาดนี้งานเพลงล่ะจะมีไหม
อืมอร่อย
จริงๆเขาถามผมตลอดนะว่าสนใจไหมผมก็บอกว่าสนใจอะไรเงี้ยทำงานที่จีนแต่เพียงแค่ว่าด้วย
อร่อยมากเลยอ่ะ
timing ด้วยเวลาด้วยอะไรต่างๆมีติดต่อเพลงไว้ที่ประเทศอื่นด้วย
อืม
เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะไมค์ก็เพิ่งบวชมาเรียนเล่าประสบการณ์ช่วงนั้นให้ฟังหน่อย
อืมอร่อย
ที่ตัดสินใจบวชเนี่ยเพราะว่าอยากบวชให้คุณพ่อคุณแม่อันนี้คือข้อหนึ่ง
เออ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือก็ทุกคนบอกว่าเออบวชเถอะช่วงนี้แบบไม่ไม่มีแล้วก็มีคนทักว่าแบบเออถ้าแบบไม่บวชนะชีวิตอาจจะแบบ
อืมอร่อยค่ะบ๊ายบายแล้วไปก่อนนะคะ